สองใครสองยกมือ
เฮ้ยกูแตกต่าง
ยังไม่ใช่
สีเขียว
สีแดง
น้ำเงินเหรอ
ยังไม่ใช่ค่ะ
พวกมึงตัดต่อไม่เห็นเลยหรือไง
สองห้าสองแปด
กทสองห้าสองแปดป่ะ
ยังไม่ใช่ค่ะ
กูว่ากอไก่คอควายสองห้าสองแปด
ยังไม่ใช่ค่ะ
ไอ้พวกตัดต่อต้องรู้ไหม
สองห้าสองแปดแน่
กอขอแหละกอขอ
ถูกต้องค่ะ
แม่ไปให้ได้นะ เจ๊ฝากยินดีกับน้อยหนาด้วยนะแม่
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
สองใครสองยกมือ
เฮ้ยกูแตกต่างสาม
สามถูกต้องค่ะ
ไหนอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ไอ้แจ็คมึงอะไรกูไม่เกณฑ์เหล้าใช่
สีเขียว
สีแดง
น้ำเงินเหรอ
ไม่ใช่
สีแดงไม่ใช่เหรอ
สีส้มมา
ไม่ใช่
สีเหลืองสีเหลือง
หมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยว เสร็จแล้วครับ
พวกมึงตัดต่อไม่เห็นเลยหรือไง
ปีสี่หกเดือนมิถุนาวันที่อะไรวะ
ยี่สิบห้า
ไม่ใช่
สามเอ็ด
เพราะว่าเป็นวันที่เราถ่ายอ่ะที่เลือกวันนั้น
ว่า ยี่แปด
ยังไม่ใช่
ช้อยช้อย
ช้อยก็รู้เลย
สิบสี่
สิบสี่
ถูกต้องค่ะ
ผ่านไปกี่ข้อแล้วถูกถูกไหมฮะ
ถูก
เด็กชายธนพล
ใจเย็น
ใช่
เออ
ถูกต้องค่ะ
เด็กชายธนพลใจเย็น ชั้นป หนึ่งทับสามให้มาพบผู้ปกครองที่ห้องธุรการด้วยค่ะ
สามัคคีมีวินัยใฝ่คุณธรรม
เน่ตอบได้แล้ว
อาน
นนท์ชื่อเล่นชื่อตู่
โอเคสุดยอด
เธอไว้อี
แก้ว
ใช่
อ่า
แจ๋วใช่ใช่
ไม่ใช่แจ้วเหรอ
เธอไว้อีเจ้า
แจ๋ว
แจ๋วแจ๋วชัวร์
แจ๋วไอ้
ฉันเป็นคนเขียนบท
อีเจ้าอีเจ้า อีเจ้า
ใช่
ไอ้บอยเป็นคนด่า
ใช่
แจ๋ว
ล้อชื่อแม่
แต่ว่าการออกเสียงมันทำให้น้องๆไปเก็บเสียงแล้วเข้าใจว่ามันจะชื่อนั้น
แต่จริงๆในเรื่องชื่อแจ๋
ชื่ออีแจ้ว
ว